รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอปะเหลียน เจ็ด พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียน ประชุมบุคลากรเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายและข้อราชการ พร้อมติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่ แปด พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมประชุมชี้แจงการใช้งานโปรแกรมทะเบียนเทียบระดับการศึกษาผ่านโปรแกรม Microsoft Teams สิบ พฤศจิกายน เข้าร่วมโครงการประชุมเสวนาการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง และร่วมเสวนาในหัวข้อ ปัจจัยการบริหารสู่ความสำเร็จในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานตำแหน่ง เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียน โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยเอกวิสาร บัญญชุน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมหรรษา เจ บี หาดใหญ่ สงขลา สิบเจ็ด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมการชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานและขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีว่าที่ร้อยเอกวิสาร ปัญญชุน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมกิ่งจันทร์ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียน จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในการปรับพื้นฐานความรู้และความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ การใช้ระบบห้องเรียนเสมือนปะเหลียน Learning Set Media App เพื่อเพิ่มผลผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และได้รับความร่วมมือจากที่ว่าการอำเภอปะเหลียนในการแนะนำให้นักศึกษาใช้ประโยชน์ของแอปพลิเคชันไทยดี ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอปะเหลียน ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนาการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ระบบการเรียนรู้ตรัง Learning ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการงบประมาณด้วยโปรแกรม e-Budget หกสิบเจ็ด โดยมีนายอนันตชัยเกตแก้ว ครูสกร.อำเภอดอนสัก สกร.จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในโอกาสวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า โดยมีนายณัฐวุฒิสังสุข นายอำเภอปะเหลียนเป็นประธานในพิธี ณ ที่ทำการปกครองอำเภอปะเหลียน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียนเข้าร่วมกิจกรรมวันรวมน้ำใจช่วยกาชาด กาชาดช่วยเราอำเภอปะเหลียนร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนกิจกรรมกาชาดจังหวัดตรัง โดยมีนายณัฐวุฒิสังสุข นายอำเภอปะเหลียนเป็นประธานในพิธีเปิด ณ ศาลาประชาคมอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียนร่วมต้อนรับนางสาวนิภาพรสโมสรในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ ครูสกร.ตำบลเกาะสุกร ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอปะเหลียน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียน ให้การต้อนรับผู้บริหารและบุคลากรจาก สกร.อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ เข้าศึกษาดูงาน ห้า ดี Premium Plus และงานอัธยาศัย ณ สกร.ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สกร.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาในการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ ณ โรงแรม บี พี ซามิหลาบีช จังหวัดสงขลา ประมวลภาพนิเทศกิจกรรมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอปะเหลียน ติดตามเราได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอจบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ